คือไม่รู้ใครคิดยังไงอะนะพี่ไม่ค่อยคิดว่าตัวเองเก่งเท่าไหร่สิ่งที่พี่เป็นก็คือพี่มีความพยายามสูงตอนเด็กๆพี่ก็จะมีการย้ายโรงเรียนเวลาพี่ย้ายไปโรงเรียนดีขึ้นเนี่ยก็ไปถามว่าเฮ้ยไอ้ที่หนึ่งของห้องนี้ก่อนหน้านี้มันคือใครเราตั้งเป้าเลยว่าเดี๋ยวเทอมถัดๆไปไม่ช้าก็เร็วเดี๋ยวเราจะต้องแซงมันอย่างนี้คืออารมณ์ประมาณว่าเราหาบุคคลตัวอย่างตั้งไว้ก่อนแล้วเราแข่งกับเขาแบบลึกๆอ่ะไม่ต้องบอกเขาหรอกแต่แม้มีการแข่งขันแต่อยากจะให้น้องเสียสละด้วยสอนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยด้วยแล้วก็อยากแข่งกับใครก็แข่งไปด้วยแต่เมื่อเราไม่ได้ได้ดังหวังไม่ได้ชนะตามที่เราอยากชนะสิ่งสำคัญที่สุดคือน้องต้องรู้ว่าคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นตามเหตุและผลตามเหตุปัจจัยการที่น้องเนี่ยทำไม่ได้ตามที่น้องคาดหวังเนี่ยหนึ่งมันอาจจะน้องทำไม่พอสองคือน้องทำผิดวิธีต้องกลับมามองที่ตัวเองเสมอว่าเราทำอะไรผิดไปไม่ใช่ไปมองปัจจัยภายนอกการมองภายนอกนั้นนะมันอาจจะจริงก็ได้ว่าเออเพื่อนเก่งแต่น้องก็มองได้นี่ว่าน้องทำไม่พอถูกไหมแต่ว่าผลการมองแบบ growth mindset อ่ะมันเป็นพลังบวกที่ทำให้น้องเนี่ยไม่หยุดที่จะพัฒนานั่นเอง